แชมบาลา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เจมส์ ฮิลตัน นักเขียนชาวอังกฤษ พรรณนาถึงหุบเขาลึกลับที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาคุนหลุน ในนวนิยายของเขา แชงกรีลา คือดินแดนสมมุติที่แยกตัวออกมาจากโลกภายนอก อย่างไรก็ตามแชมบาลา เมืองตามตำนานของหิมาลัยนั้น อาจจะเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง ซึ่งมันเป็นดั่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่พึ่งของชาวพุทธทิเบตในยามเกิดความสิ้นหวังทุกข์ยาก ดินแดนสวรรค์ที่อธิบายไว้ในนวนิยายของเจมส์เป็นสถานที่ที่มีแต่เพียงความสงบสุข ซึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้นแทบจะมีชีวิตเป็นอมตะ โดยมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นเวลาหลายร้อยปี ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาดูแก่ช้ากว่าคนทั่วไป แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ ในคัมภีร์ทิเบตโบราณ กล่าวถึงการมีอยู่ของสถานที่เจ็ดแห่งที่เหมือนกับแชมบาลา โดยถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่เก้า และเชื่อกันว่ามันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชน อย่างไรก็ตาม คำว่าแชงกรีลา มาจากภาษาทิเบตที่แปลว่าช่องเขาช้าง โดยที่ชางเป็นตำบลหนึ่งในทิเบต และเจมส์ยืนยันการให้สัมภาษณ์ว่า เขาได้รับแรงบันดาลใจจากวัตถุของชาวทิเบตที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษ นอกจากนี้ เชื่อว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิทัศน์ของชายแดนจีนปากีสถาน นำมาใช้เป็นการสื่อถึงลักษณะของพื้นที่ในเรื่องราวที่เขาเขียนขึ้น อย่างไรก็ตามในปี สองพันเจ็ด การสำรวจในเทือกเขาหิมาลัยทำให้พบกับถ้ำในทิเบตที่ซ่อนอยู่ตรงบริเวณหน้าผา ซึ่งปัจจุบันคือประเทศเนปาล และนั่นทำให้เมืองในตำนานกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีการพบสมบัติ ศิลปะ บันทึกลายมือโบราณ และสัญลักษณ์มากมาย รวมไปถึงข้อความทางศาสนา และภาพเขียนฝาผนังที่มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบห้า อีกทั้งเทวสถานที่วิจิตรงดงามด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ถูกค้นพบด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นักวิจัยยังได้ค้นพบซากมนุษย์ที่มีอายุถึง หกร้อย ปีอีกด้วย และดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะตรงกับคำอธิบายในนวนิยาย แต่น่าเศร้าที่ถ้ำเกิดการบุกรุกในช่วงตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ทำให้งานศิลปะอันล้ำค่าเหล่านั้นสูญหายไป เมืองที่สาบสูญแห่งสี่ ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ พันโทเพอร์ซี่แฮร์ริสันฟอลเซตชาวอังกฤษ พบเอกสารลึกลับในหอสมุดแห่งชาติของบราซิลที่พูดถึงเมืองโบราณที่สูญหายไปภายในป่าอเมซอน จากนั้นระหว่างการสำรวจที่ฟอลเซตไปพร้อมกับลูกชายและเพื่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แต่นักสำรวจทั้งสามได้หายตัวไป อย่างไรก็ตามเชื่อกันว่า พวกเขาอาจจะเข้าไปใกล้กับสถานที่ที่กำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้ เมื่อฟอลเซต พบกับหนังสือต้นฉบับที่เขียนด้วยลายมือหมายเลข ห้าหนึ่งสอง เขาก็ตกตะลึง ซึ่งเอกสารนี้เขียนโดยนักสำรวจชาวโปรตุเกสชูวาลดาซิลวากิมาลาอิส โดยระบุว่าในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นักสำรวจกลุ่มนี้ ได้ค้นพบซากปรักหักพังที่มีซุ้มประตู รูปปั้น และวิหารที่แกะสลักด้วยอักษรอียิปต์โบราณ และถึงแม้ว่าคำบรรยายจะมีรายละเอียด แต่ตำแหน่งที่แน่นอนของเมืองไม่ได้ถูกกล่าวถึง จากนั้นฟอลเซต เริ่มเตรียมการสำรวจเพื่อค้นหาซากปรักหักพัง แต่แล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ปะทุขึ้น ทำให้รัฐบาลอังกฤษระงับการสนับสนุนไป หลังจากที่เขาได้เข้าร่วมแนวรบด้านตะวันตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ฟอลเซต ได้ออกเดินทางแบบส่วนตัวเพื่อค้นหาซี แต่แล้วก็เกิดเหตุที่ทำให้ต้องหยุดภารกิจ เนื่องจากอาการป่วย และมีความจำเป็นต้องยิงสัตว์พาหนะของเขาเองที่มีอาการป่วยเช่นกัน พวกเขาพยายามอีกครั้งในห้าปีต่อมา คราวนี้มาพร้อมกับแจ็คลูกชายของเขา และเพื่อนของลูกชายนามว่าลาวลี่ลีเมล อย่างไรก็ตาม ทั้งสามได้หายตัวไปภายในป่ามาตูโกรซู นักวิจัยหลายคนกล่าวว่า ฟอลเซต อาจได้รับอิทธิพลจากตำนานพื้นบ้าน และสิ่งที่ชาวบ้านบอกกับเขา อาจจะเกี่ยวกับแหล่งโบราณคดีคูฮิคูกุที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำซิงกุ หลังจากที่ฟอลเซตเสียชีวิต ก็มีการค้นพบสถานที่จริงของคูฮิคูกุ และมีซากปรักหักพังของเมือง รวมถึงหมู่บ้านกว่า ยี่สิบ แห่ง และคาดว่าเคยมีประชากรอาศัยอยู่ถึง ห้าหมื่น คนภายในเขตการปกครองที่กว้างขวางแห่งนี้ นอกจากนี้ ยังมีการค้นพบเนินดิน ที่เป็นลวดลายเรขาคณิตขนาดมหึมาหลายแห่งในสภาพแวดล้อมแบบที่ราบสูงยาวไปตามแถบอเมซอนตอนใต้ และข้อเท็จจริงที่พบนี้ได้รับการยอมรับและเป็นการสนับสนุนทฤษฎีของฟอลเซต ซึ่งเมืองที่สาบสูญแห่งซี หรือในอีกชื่อหนึ่งเอลโดราโดสถานที่ในตำนานนั้น มีความน่าสนใจในตัวมันเอง และได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนังสือของเดวิดแกรน รวมไปถึงภาพยนตร์โดยผู้กำกับเจมส์เกรย์ อาณาจักรซากูเน เมื่อชาวยุโรปค้นพบโลกใหม่ พวกเขากระตือรือร้นที่จะทำการสำรวจทวีปอื่นที่ยังไม่รู้จัก ที่นั่น พวกเขาได้พบกับผู้คนที่น่าสนใจ และได้ฟังเรื่องราวต่างๆมากมาย หนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้น เกี่ยวกับตำนานของอาณาจักรซากูเน ที่อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้แคนาดาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส โดยในหลายศตวรรษต่อมา ปรากฏว่าเป็นความจริงตามตำนาน ในเรื่องราวกล่าวถึง จากคาร์ติเอ หนึ่งในนักสำรวจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้บัญญัติคำว่าแคนาดา ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คาร์ติเอได้พบกับเขตแดนโนวาสโกเชีย ก่อนที่จะไปถึงทวีปเอเชีย จากนั้นเขาได้พบกับชาวอิโรคัว และได้ยินเรื่องราวของอาณาจักรที่ร่ำรวย ซ่อนตัวอยู่ในถิ่นที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง จากนั้นชาวฝรั่งเศสได้ลักพาตัวผู้นำหมู่บ้านนามว่าดอนนาโคนา ผู้ซึ่งเปิดเผยรายละเอียดที่ยั่วเย้าเกี่ยวกับตำนาน ผู้นำหมู่บ้านนำทางชาวยุโรปไปยังทางน้ำที่ในปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำซากูเน โดยดอนนาโคนาอ้างว่าอาณาจักรตามตำนานเคยตั้งอยู่ อย่างไรก็ตาม การสำรวจต้องหยุดลง เนื่องจากขาดแคลนเสบียงและฤดูหนาวที่ไม่เอื้ออำนวย การตั้งถิ่นฐานของชาวฝรั่งเศสเพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นั่นรวมไปถึงพื้นที่ที่ในปัจจุบันเรียกว่าคิวเบกและมอนทรีออล ยังไม่ชัดเจนว่าผู้นำหมู่บ้านได้รับเชิญหรือถูกลักพาตัวไปยังฝรั่งเศส เนื่องด้วยชื่อเสียงของคาร์ติเอที่ถูกยกย่อง แต่เชื่อกันว่าดอนนาโคนาไม่เต็มใจเป็นแน่ ต่อมาในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้นำหมู่บ้านได้บอกกับกษัตริย์ฟรานซิสเกี่ยวกับอาณาจักรในตำนานที่เต็มไปด้วยทองคำ เงิน ทองแดง และอัญมณี ที่ซึ่งมีประชากรผมสีบลอนด์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ไม่กี่ปีต่อมา ดอนนาโคนาเสียชีวิตลง เนื่องจากเกิดอาการป่วยด้วยโรคที่ไม่รู้จักเพียงไม่นาน คาร์ติเยพยายามหาเมืองในตำนานอีกครั้ง แต่ความพยายามของเขาล้มเหลว และภารกิจของนักสำรวจมากมายตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาก็เช่นกัน ที่ต้องการจะเข้าไปหวังพบสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ ในที่สุดอาณาจักรซากูเนก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อ เอลโดราโดแห่งอเมริกาเหนือ โดยตำนานถูกเล่าปากต่อปาก จากรุ่นสู่รุ่นมานานหลายศตวรรษ ซึ่งข้อเท็จจริงได้ถูกดัดแปลงมาหลายชั่วอายุคน อย่างไรก็ตาม มีการพบหลักฐานใหม่ นั่นคือซากของการตั้งถิ่นฐานโบราณที่รู้จักกันในชื่อลองโซเมโด บนเกาะนิวฟันแลนด์ โดยพื้นที่แห่งนี้ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีใครอื่น นอกจากชาวไวกิ้ง เมื่อ ห้าร้อย ปี ก่อนการค้นพบอย่างเป็นทางการของทวีปอเมริกา และเรื่องราวของอาณาจักรที่มีความมั่งคั่ง ที่ถูกปกครองโดยผู้คนที่มีผมสีบลอนด์ อาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้ เมืองแห่งเทพเจ้าลิงที่สาบสูญ ในฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์พาดหัวข่าวในหัวข้อว่า เชื่อกันว่าเมืองแห่งเทพเจ้าลิงมีอยู่ การสำรวจรายงานความสำเร็จในฮอนดูรัส นักสำรวจทีโอดอร์โมดได้ออกมาจากป่าพร้อมกับวัตถุโบราณหลายอย่าง เพื่อเป็นหลักฐานการค้นพบของเขา อย่างไรก็ตาม ในหลายปีต่อมาเขาได้จากโลกนี้ไป โดยที่ไม่ได้เปิดเผยที่ตั้งของเมือง ทีโอดอร์โมดเป็นนักข่าว นักการทูต โปรดิวเซอร์ รวมไปถึงสายลับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาเป็นนักผจญภัยและนักสำรวจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เขาได้รับการว่าจ้างจากจอร์จ กุสตาฟ ไฮ เพื่อนำคณะสำรวจไปยังฮอนดูรัส สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งอเมริกันอินเดียน ในขณะนั้นมีข่าวลือเกี่ยวกับเมืองที่สาบสูญ ซึ่งชาวบ้านเรียกมันว่าเมืองแห่งเทพเจ้าลิงที่สาบสูญ หลังจากสี่เดือนของการสำรวจ นักสำรวจออกมาจากป่า พร้อมส่งข่าวการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาอธิบายถึงการค้นพบเมืองหลวงของอารยธรรมเกษตรกรรมของชาวโชโลเทกา และเพื่อเป็นการพิสูจน์ โมดได้นำใบมีด ขลุ่ย รูปปั้นแกะสลัก และภาชนะที่ทำจากหินติดตัวออกมาด้วย การผจญภัยครั้งนี้ยังได้พบหลักฐานของโลหะมีค่า เช่นเงิน ทอง แพลทินัม และน้ำมันอยู่ในเขตพื้นที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามโมดกล่าวว่า เกิดน้ำท่วมจึงไม่สามารถขุดค้นอย่างเป็นทางการได้ แต่เขาวางแผนที่จะกลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โมดได้เขียนหนังสือบรรยายถึงการเดินทาง ซึ่งเขาบรรยายการผจญภัยของเขาในดินแดนมอสกิเดีย เขาเล่าถึงป่าที่สุดแสนอันตราย ที่มีทั้งโรคระบาด และสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยังเขตซากปรักหักพัง ซึ่งเขาเล่าว่า เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ ขนาบข้างด้วยภูเขาสูงตระหง่าน เขาค้นพบเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบ และมีเทพเจ้าลิงตั้งอยู่ ซึ่งดูคล้ายกับหนุมานจากวัฒนธรรมของชาวฮินดู น่าเสียดายที่ไม่พบวิหารของเทพเจ้า และมีเพียงชาวพายาซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองที่เก็บความลับไว้ เมืองที่โมดค้นพบ มีความเกี่ยวข้องกับซีอูดัตบลังกา หรือเมืองสีขาวในตำนาน และการสำรวจหลายทศวรรษต่อมา มีการค้นพบลานกว้างที่มีร่องรอยของสิ่งปลูกสร้าง พื้นที่ที่ดูเป็นสัดส่วน รวมไปถึงพีระมิดที่ซึ่งบ่งบอกถึงวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองเมื่อหลายพันปีก่อน แต่สิ่งเหล่านั้นหายไป และเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ที่โมดไม่สามารถกลับไปยังสถานที่แห่งนั้นได้อีกตลอดไป เนื่องจากเขาจบชีวิตตัวเองลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ Elam of the Pillars วรรณกรรมของอารยธรรมที่ถูกลืม มักกล่าวถึงเมืองที่คนยุคใหม่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองที่มีชื่อว่า แอตแลนติสแห่งทะเลทราย หรือ Elam of the Pillars ที่ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่บริสุทธิ์ ผู้ซึ่งหนีจากความพิโรธของอัลเลาะห์ด้วยวิถีทางบาปของพวกเขา เรื่องราวหนึ่งที่ปรากฏในคัมภีร์กุรอาน และเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือนิทานมาเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งมีการค้นพบมันในดินแดนแห่งทะเลทราย กล่าวกันว่า Elam of the Pillars เป็นเมืองที่มั่งคั่ง แต่น่าแปลกที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ได้หลงทางจากอัลเลาะห์และดำเนินชีวิตในทางผิด อย่างไรก็ตามมีการกล่าวกันว่าอัลเลาะห์ได้ส่งผู้เผยพระวจนะหรือนบีที่มีนามว่าฮูด เพื่อเรียกผู้หลงทาง และนำพวกเขากลับคืนสู่พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว แต่พวกเขากลับเมินเฉยและปฏิเสธนบี พร้อมกับตั้งตนเป็นศัตรู ซึ่งนั่นจึงทำให้พวกเขาถูกลงโทษ กล่าวกันว่า พายุทรายอันทรงพลัง ได้ถล่มเมืองเป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง แปด วัน เจ็ด คืน โดยไม่หยุดพัก ทำให้เมืองทั้งเมืองถูกฝังไว้ใต้ผืนทราย และไม่มีใครได้พบเห็นเมืองแห่งนี้อีกเลย แม้หลายคนเชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นเพียงนิทาน แต่ก็ยังมีคนที่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีมนักโบราณคดีสมัครเล่น พบเมืองที่สาบสูญ โดยพวกเขาเรียกเมืองแห่งนี้ในชื่ออูบา ในประเทศโอมาน ตั้งอยู่ใกล้กับเทือกเขาคาลา เมืองแห่งนี้คือศูนย์กลางของเส้นทางการค้าที่สำคัญในการค้าขายเครื่องหอม และเนื่องด้วยเครื่องหอมในยุคนั้น มีค่าเทียบเท่ากับทอง เมืองแห่งนี้จึงต้องเป็นเมืองที่มีความร่ำรวยเป็นแน่ ทั้งที่เมืองอยู่กลางทะเลทราย แต่นักวิจัยยืนยันว่า สภาพอากาศในยุคสมัยนั้น สามารถให้ปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอสำหรับการอยู่รอด แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มันกลายเป็นทะเลทราย นอกจากนี้ การค้นพบดังกล่าว ยังได้รับการสนับสนุนจากนาซ่าด้วยภาพถ่ายจากดาวเทียม ทำให้แสดงถึงเส้นทางการค้าในยุคโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นทราย และนักวิชาการหลายคนเชื่อว่าอูบาอาจเป็นเมืองอีลาม และเมืองอีลามในตำนาน ก็ยังคงรอที่จะถูกเปิดเผย